สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้รถ 6 ล้อ FRR รุ่น 190 และ 210 แรงม้า ช่วงความยาวชัสซี 5 เมตรครึ่งและ 6 เมตรครึ่งนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงในรายละเอียด ที่ตัวรถเล็กน้อยนะครับ วันนี้ จะมาพาไปชมนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ ครับและนายแบบของเราวันนี้นะครับก็จะเป็น FRR 210 แรงม้านะครับ สังเกตดูได้ง่ายจากสติกเกอร์ที่ข้างประตูรถนะครับว่าเป็นรุ่น 210 แรงม้านะครับ ดูจาก ป้ายนะครับที่กระดาษ จะระบุเลขเครื่องนะครับแล้วก็เป็นรุ่นรถนะครับ คันนี้ จากรหัสรุ่นรถแล้วจะเป็นช่วงชัสซีที่มีความยาวอยู่ที่ 6 เมตรครึ่งนะครับ FRR 210 แรงม้าชัสซีช่วงความยาวตั้งแต่หลังหัวเก๋งถึงปลายชัสซีนะครับ ในการใช้ในการต่อตัวถังคันนี้อยู่ที่ 6 เมตรครึ่ง นะครับ ก็ระบบหลักๆนะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ที่ใช้ใน 10 ล้อ FVM 240 แรงม้าด้วยนะครับในรุ่น MZW6P นะครับก็เป็นเกียร์ตัวเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ระบบเบรกเป็นระบบ ลมดันน้ำมันเบรกนะครับหรือว่าที่ภาษารถบรรทุกเรียกกันว่าระบบเบรกแบบ ทิฟฟี่หรือจิฟฟี่นะครับก็ปกติเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแบตเตอรี่2ลูก ลูกละ12โวลต์นะครับใช้งาน2ลูกรวมเป็นรถคันนี้ก็จะใช้ไฟ ตามปกติของรถบรรทุกเขาก็คือ24โวลต์นะครับ นะแชสซีเป็นแชสซีที่ มีความหนาความใหญ่ นะครับแล้วก็ยาวต่อเนื่องนะครับ ไม่มีการ ต่อแชสซีนะครับ เป็นเหล็กที่ผลิตออกมามีความยาวต่อเนื่องตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับ ถังน้ำมันก็เหมือนเดิมนะครับ มีความจุอยู่ที่100ลิตรน้ำนะครับ นั่นหมายความว่า นะครับไม่ใช่เติมน้ำนะครับ เติมน้ำมันได้100ลิตรนะครับ ระบบล็อกหัวเก๋ง2ชั้น นะครับ มีจุดล็อก2จุดนะครับด้านซ้ายและด้านขวาล็อกได้อย่าง แน่นหนามั่นคงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ รูปโฉมต่างๆยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป นะฮะ สำหรับ รุ่นใหม่ล่าสุดนี้เลยนะครับก็คือคันนี้นะครับ ที่คุณผู้ชมดูอยู่นะครับจะสังเกตได้ว่า ล้อนะครับมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ จากเดิมนะครับ ที่เป็นกระทะเหล็ก ขอบ16นิ้วตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับก็จะเป็นกระทะแม็กนะครับ ขอบ 17.5 นิ้วนะครับ ความกว้างกระทะล้อ6นิ้วนะครับ นะฮะ แล้วก็ยางใช้ เป็น ยางบริสโตน แบบ เรเดียนไม่มียางใน นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเป็นยาง 9.5 เสียงรอบข้างอาจจะดังนิดนึงนะครับ เป็นยาง 9.5 เรเดียนนะครับกระทะล้อ 17.5 นิ้ว ตามแก้มยางเลยนะครับ รุ่นยางนี้ก็คือ R156 นะครับ กระทะล้อ ก็เป็นน็อตล้อ6ตัวเหมือนเดิม นะครับ อันนี้เป็นล้อหน้านะครับ และนี่เป็นล้อหลังนะครับ รถ6ล้อก็จะเป็นล้อคู่นะครับล้อคู่ นะฮะใช้ยางและกระทะล้อแบบเดียวกันนะครับทั้ง6ล้อเลยนะครับ มาพร้อมกับ ยางอะไหล่ ล้ออะไหล่ นะครับ1ชุด นะครับ ก็ทั้งกระทะล้อและยางก็เป็นเบอร์เดียวกันหมด นะครับ ทีนี้ นี่คือรายละเอียดของ FRR ตัวใหม่ล่าสุดที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของล้อและยาง นะครับทีนี้มันต่างจาก FRR ตัวเดิมยังไงนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สำหรับตัวเดิมนะครับ นะฮะจะเป็นกระทะล้อ16นิ้วนะครับ16นิ้ว นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะฮะ ตัวเดิมนะครับเป็นยาง 8.25 ใช้เป็นยางเรเดียนฮะแต่เป็นเรเดียนชนิดที่มียางในนะครับ กระทะล้อ16นิ้วนะฮะ รุ่นเดิมนะครับ รุ่นยางจะใช้เป็น Bridgestone R210 นะฮะ จะสังเกตเห็นไหมครับ นะ ตัวเดิมนะ อันนี้คือล้อของตัวเดิมเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูมุมกว้าง นะครับคือ FRR 210 เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในปัจจุบันณตอนนี้เลยนะฮะใหม่ๆสดๆร้อนๆมาถึงโชว์รูมผมแล้วนะฮะเรียบร้อยเลย นะครับ ล้อเดิม ก็จะเป็นกระทะเหล็กพ่นสีดำนะครับพ่นสีดำ นะครับ เดี๋ยวย้ายมาดูล้อใหม่ แวบจอดข้างๆกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ กระทะเหล็กเป็นแบบแม็กนะครับ นะฮะ 17.5 นิ้วนะครับ นะ คือเส้นผ่านศูนย์กลางของ กระทะล้อมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น นะครับ ยางก็ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการรับน้ำหนักย่อมดีขึ้นและเพิ่มมากขึ้นแน่นอน นะครับรวมถึง การเกาะถนนที่ดีขึ้นด้วยนะครับ เราก็ปรับปรุงให้ เป็นสิ่งที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับเพื่อให้เหมาะกับ การบรรทุกหนักนะครับ ในส่วนของ หัวเก๋งหรืออุปกรณ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เกียร์นะครับเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าใช้งานได้ดีและเหมาะสมที่สุดอยู่แล้วนะครับ ก็มีเพียงแต่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของล้อและยางเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นที่มาใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ก็เลยได้ นำมา ถ่ายทำให้ ท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้น สำหรับ FRR รุ่นใหม่นะครับ ทีนี้ผมสรุปนิดนึงนะฮะ สำหรับ FRR นะครับมี3ช่วงความยาวนะครับก็คือช่วงความยาวแรก4เมตร30นะครับก็จะเป็นล้อและยาง ที่เป็นสเปค เหมือนเดิมนะครับ แต่รุ่น FRR 190 และ 210 ที่ชัสซียาว5เมตรครึ่งและ6เมตรครึ่งนั้นถึงจะเป็นตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ใช้กระทะล้อ ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ยางเรเดียน ที่ไม่มียางในเข้ามาแทนรุ่นเดิมนะครับ ครับแล้ววันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณที่ได้ติดตามชมนะครับ ท่านที่สนใจออกรถใหม่นะครับ ก็สามารถโทรหาผมได้นะครับเซลนัท ที่เบอร์โทร 0895220077 นะครับ บริการแบบญาติมิตรนะครับ ให้ความใส่ใจดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ กระบวนการซื้อขายนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถาม ปรึกษาหารือกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไข ต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ นะครับ จะผ่อนงวดละเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีนะครับ ผมยินดีอย่างยิ่งครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ